บทสุทธายบทสหัสวรรดิอัตตาหเวชิตังเสยยายาจายิงยาจายังอิตระปาษาอัตตาทันตสาปุกัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทัพโพนามารุสหะพมุนาชิตังอัปปชิตังกายิราตถารูปัสสะชันตุโนบทสุดเอสุบตสุดภาสิตัมิทังเตนาเตนะปะคะวัตตาชนะตาปัสตารหัตตาสัมมาสัพุเธนะเอตัตุมเทมาอนุสเวนะมาปารามะปารยะมาตอิติการยะมาปิตตะกะสัมปทานีนะมาตะเกหู เหตุมาในยะคะเห็นมาอาการรับปริวิตกเกนามาที่ทีนันชาักติยามาปัภพรูปตาเยมาสมโนคารุยะถาตุมเฮอัตนาวัชนยะอิฆเมีธรรมากุศลาอิฆเมีธรรมาสัมปชาอิเมธรรมาวิญญุตะคารหิตะอิเมธรรมาสัมตะตาสมาธินาหิจายะสุขายะสังมตติอัตตุมเฮปะปะชะเฮยะทะยะถาตุมเฮอัตนาอัตนาวัชนาญาถาอิเมธรรมากุศลา อิเมธมานะวะชัยอิเมธมาวินยูปัสสะทาอิเมธมาสมัตตาสมัทินะหิตายะสงขายะสังวัตติอัตตุมเหวปัสสปชาวิหะหรืยัทธติปสุเสปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตะมัปตายงสาดุปนิตัสสะนาสันติตานาเอตังวะยังมะเนเปคมโนปุญญานิกายะยิระธาสุขาวะหิอุปนิยติชีวิตะปะมายัง สรุปปณิตานสานสันติตานาเอตังม่ยังมาในเปตกัมโนโลกรรมิสังปัชาเหปัจฉาเหสันติเปโขโยทักกายนะสังสังยะโมวาจายุตถาเจตัสาตังตัสสะปุตตสสะสุขายะหอนติยังชีวะมโนปกาโรติปุณังธรรมโมหวาหะเวรกันติธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขามาวะหติ เอสานิสังโสทำมีสุจินเนทุกขติและชติทำในจริยาสัพพังคาราอนิจจานิยะถาปัญญาปสติอัถานิพินทะติจุเกเอสามะคุวสุติยาสัพเพสังคาลาทุกขติยะถาปัญญาทาปสติอัถานิพินทะติจุเกเอสามะคุวสุติยาสัพพาธรรมานัตติยะถาปัญญาสัปัญญายาปสติอัถานิพินทะติจุเกเอสามะคุวสุติยาประเสริฐปันอาปัณณปัณณกัจฉาดก อัปนากัฏฐานะเมกขุติยังอโหตจากจิเกเอตัถัญญยะเมทายวีตังทัทแยะอปนักกาภาหุเมสานังยันติปัะพาตานิวก็จะวะนานี้จะอารามารุขเจตยานิมนุสสาวรียะัสสิตาเอตังโคนัตังเก็บางในตังสังมตังบางในตังสังฆะอัคคมาธรรมะสังขปุจจติโยจะทพุทธั่นจะทำมันจะสังฆันจะสนังนะกัโตตริยะอริยสัจจานิสัมมาปัญญาปัสสติทุกขังทุกขังทุกขะทุกขังทุกขะ สมุปปาถังทุกภาษาจะอัติกรรมนิงกรมังอริยจัดอัดถังที่กลางทุกขูภาษาคำนจนเอตังโคชังิเคมังเอตังสมุตตังเอตังสนนะคมะสัพพะทุกขปะบบตตปะมุจะติบทสวดปัทเทสารตะทานะควงขาอาตินังนาวาคัมยะมะเนยะยนัปฏิกังขาอนา,าขตังบุคคลนี้ก็มีสิทธิตรงแล้วไม่คม้างมัวถึงไม่มาถึง ยาตีตัมปะหินันตะปะตันจารณาอารณาตาคตัง่งใร่วมประัสนก็เป็นอันละไปแล้วแต่ส่นที่ไม่มาถึงกับเป็นอนัมมาถึงปัจจุบันนั้นจะโยธเมตตาาไอรปรสสติอาสังหิลังอาสังกุปังเตมิทิยามะนุปโรให้เยือขันองทอ่ได้มนีอนันคนน่วนน้อัเฉวะจิตจะมาตัปัางกชัญญามารณคขุเบย์พูนความเป็นอยนี่แหะครับตัวคำถาในมันพุ่งใะให้นราสังขาร เตณะมหาชนีมหาสีเนนะราชนาวพระคัมเพีย้ยนกากบรรเจ้าผู้มีสร่นั้นแล้วไม่เก่ยรทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอตัตตรตมาตันที่ตั้งเอวังพัตตัตโตติสันโตอจิคเมมิติพอมีสงบย่งนีบุคคลผู้มีบตอย่างนี้มีความเพียรไกดขนนรัว่าได้ว่าผู้มีรงนี้นออรนนับฉันนหญ่ประเสริฐเพีหปาปัจจกในขณะปะทะ ชาดาธรรมมมชาดังอนติตาแล้ควาแก่ไปทำบรดาจึงควมแก่ไปไม่ได้พาคิมโมมิมหาพยาจิงอนาติตาแล้ความแจ้งจับไข้ไปทำบดาจึงความไข้ไปไม่ได้มา้นมาะทำมาะทำโมมิมาณะอนาติตาทล้ควาตายทำัดาซึงควาตายไม่ได้สเปหิตเมปีมาณะเิเพราะว่าพระโว่นี่ว่าพระโวเราจะละเป็นเป็นต่างๆเราจะต้องผัดผาจากของนั้นแล้วจะทหหลายทางกลัวกาโกหกโ่กห้ อนี้ก็มาพันธุก็มาปฏิสสธมามีการไปของตนมีการไปให้มีการไปดินเกแล้วไม่ตากันที่อาศัยย่งกำลังการสัยมีกาได้ราวัลมาแบบมาแบกังมาแต่สถานะทางวิสัยมีจะทำกันได้ไหมเป็นบุญเป็นบาปอาจจะเป็นทยาทหราจะต้อง้ว่าขกลานั้นเอวมงอันเป็นินังปัจจะบิตตามที่าพเราทั้งหลายที่งานอย่างนี้ทุกบันเทินส่วนที่เราเตเชื่อจนะคาถา กัพตตาสุริยาภัยปัตตาจาริพยาโลกปัตตาจาริโสพาหงตุสัพพเปตปานิโนเอตาวะเอตาวะจะตาเอตังจะอัมหิหิสัปตังปุญญาสัมปะทางสัมเพทวโมทุตันตุสัพพปติสิทธิยาหอะโะหอนเถิดพญาถีรังละขันตุสัพปทาภาวะภาวนาทิตโตหงตุขัดฉันตุเทวตาขตัสัพาทุกขาปะระปตาปจิกานาเจียงพะลังอาหารตนะหนจเตชนะ ราขาบรรทมีส,รสัรพสราาราาาางูงบรรสุทธิ์ปเทวตาปฏิธนคถาท่านทางยมเธนคาธาโยพนัเวเสยาเทวาตาสันติวิหารวาสิณีดูเปคเรวุติคเรวุติหิงตหิงตะธรรมะทานินาพระว,วันตุปุชิตาสัถิงการลเตนะวิหารมันทะเลเทระจามบันชนาวการจัปิกาวสารามิกาตนะตติวัสกาคามาจัตเทสานิคามาจัติสราสะปา ูตาสกิตาพันตุเตชะลาพุชชาเตปิจะอันทัสสภาวะสังเสทัสตาอัทโทปตาติกาหนิยากลงธรรมวัลธรรมราวธรรมวรางปฏิจเตสเพจุปกขสะกรณตุสังฆณะทาจิทธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมะธาาจัปุคคราสังโฆโหตุสัมมะโกะ อทะยาจะหิตายาจะทำเฮเลจันโนอิทำรักขันตัวสัตว์โมสเปริบปาจาริโยลวุธิสสพปะปุณยามะรมเมอริียะรปเวทิเตกสัวรปัตติการะ้าทาท่านธรรมยมีชนะครายโยพนามเสปุณนาสิธานิกาตัสสะยานัญญานิกาตานิเมเตสัญจะพิกโนฟุตตุสัตตาขนตปรมานกัเยปิยาคุณาวันตาจจะในหังมาตาปิตาทะโยนิธา เบต้อาอไอเยวัชาตาเวรินโอตัตตาอิทันติโสมังลกกาสเมีเตภูม,ตม,มาจะตุโยนกาปัญเจกะจะตุโอกาโรสังสารตตาภาวะพระเวสสัญญาตังเยป,ปติทานามเมอนันโมทันตุเตสยังยาติม,มังนันปะนัปะชานติเยวัเตวีนิเวทะยงม,มายาธินานาปุญญานาอนันโมทนา สะเพสตะสะตาหอนตุอเวราสุขชีโนเคมาปตาจะปะปุตุติสสาติดชาตั้งภูตาเขาหตเคลนทั้งหลายที่เขาจขาสัตว์ทั้งหลายมีสุริปมาจงวผพวมีส่วนบุร่วมแห่งบุญเี่ยเจาได้ทําในแบบนี้แด้เหตุทั้งหลายอนที่เขาจาได้แล้วคือเอะไรที่เปนทีัาผู้มีคุณเป็นรอย่างคำจะเป็นต้นที่เขาจะได้เห็นหรือไม่ได้เห็นนะสักหอยอันที่เป็นกลางเป็มีเวนและไม่มีเวนการตั้งอยู่ในโลก กันในคุมสามกันในกำเนิดสินนะขันหนึ่งมีขันหแาอะขันหนึอะไรขันคือเที่ยวอยู่ในภิราในภใหญ่สัตว์ใไดทราบกันให้สัตวเนข้าเจ้าขอสัตว์นั้นจงรู้่าเราทานเองเธอก็สัตว์นั้นย่อไม่ทราบกันให้สัตเมข้าเจ้านี้ขอให้มั้นจงมันต้องแจ้งแก่สัตว์เหล่า,านี้เพราะเหตุเกิดเพราะทานทั้งหลายที่ข้าเจ้าให้ดาขอสัตว์ทั้งปวงจะย่งมีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดด้จึถึงทางเกษมเถ ขอความส่องอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดเนื่องพระผนัจจักิทานุภาพแห่งความเพียรอันอิสระแห่งการบูชาพระรัตนด้วยการสวดสัรติยจมนพระสุภพระปิษและพระพรรมเหล่านี้ของความดุสโตรีจนเสร็จในคำเจ้าขอพ้นจากทุกภัยทั้งพวงขอข้าพเจ้าทำหน้าที่ทำของพระที่เสร็ทั้งหลายเนอนุทนาการสมบูรณ์และธรรมเหล่านี้อนุทนาธารมและพ้นเมื่อผอยคำเจ้าวัตถุมงคลและเก่งพันธิพินาโดยมนุ์ที่สมบูรณ์พิธีนัสสงวงและวันนี้วิหารตลอดจนทุกมงคลทั้งหลายที่สเจ้าสร้างชื่านมา อะที่จะร้างเนี่ยคนขอจงเปลี่ยนสภาพให้พัฒนาขึ้นมาคนในพาครารต่างขอจงมมตสสิทธิ์กการเทินจัดุ